กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเส้นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นะครับ หวยซองคำชะโนดนะครับท่านผู้ชม หวยซองคำชะโนดนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 4 หลัก 5 หลัก 9 หลักร้อยให้หลัก 4 หลัก 10 ให้หลัก 5 หลักหน่วยให้หลัก 9 นะครับ เด่นนะครับ เด่น 4 วิ่ง 4 ลูด 4 นะครับ จับคู่นะครับท่านผู้ชม 40 42 46 47 48 50 52 56 57 58 90 92 96 97 98 นะครับ 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม 442 452 492 248 258 298 นะครับ ระวังเบิ้ลนะครับท่านผู้ชม 44 55 99 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองคำชะโนดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นะครับ ล่างชุดสรุปนะครับย่าโมออกศึกนะครับ ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับรวยรวยรวยนะครับ ล่างชุดสรุปนะครับย่าโมออกศึกนะครับ ให้มานะครับ ให้หลัก 7 หลัก 8 หลัก 6 หลัก 1 หลัก 7 หลัก 8 หลัก 6 หลัก 1 นะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับย่าโมออกศึกนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนำไปลุ้นกันนะครับนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพชอบก็จัดนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ชอบก็จับคู่เลยนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นะครับ อุทัยจันทร์มนตรีนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อุทัยจันทร์มนตรีนะครับ2ตัวล่างชุดเต็มนะครับ สูตร1นะครับท่านผู้ชมสูตร1ให้หลัก 6 หลัก 7 หลัก 8 หลัก 6 หลัก 7 หลัก 8 สูตร2นะครับให้หลัก 7 หลัก 8 หลัก 7 หลัก 8 สูตร3นะครับให้หลัก 1 หลัก 2 หลัก 3 หลัก 1 หลัก 2 หลัก 3 ชน2สูตรนะครับให้หลัก 7 หลัก 8 จับคู่ไม่ชนนะครับท่านผู้ชม 71 72 73 81 82 83 เลขกันนะครับ 61 62 63 61 62 63 นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ อุทัยจันทร์มนตรีนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมงวดนี้โชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยกราบสวัสดีครับ